ตั้งใจสร้างอาคารปฏิบัติธรรมหลังนี้ นะเพื่อรองรับผู้มีบุญนะที่จรมาจากทิศทั้งสี่ นะทั้งพระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา และจะได้จัดโครงการบรรพชา อุปสมบทนะพระภิกษุสามเณรแล้วก็โครงการอบรมเยาวชน นะแล้วก็เกี่ยวกับ นะทุกๆกิจกรรมงานบุญอาคารนี้ก็จะเป็นอาคารที่จะรองรับทุกๆกิจการงานงานบุญ นะวันนี้ นะก็มีญาติโยมเนาะก็มาร่วมด้วยช่วยกัน นะสถาปนานะเพื่อที่จะสร้างอาคารหลังนี้ เป็นอาคารปฏิบัติธรรมหลังแรก นะแล้วก็หลวงพี่ในนามประธานสงฆ์ก็ขอเชิญชวน นะผู้มีบุญทั่วโลกทุกท่านนะลูกพระธรรมทั่วโลกทุกท่าน ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการสถาปนาอาคารปฏิบัติธรรม นะณศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนผึ้งหรือว่าศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมสวนผึ้งแห่งนี้ ด้วยกันนะก็ขอเจริญพรเชิญชวนทุกๆท่านเลยนะ